อะไรอะไร
เนี่ย
อะไร
นี่นี่เดี๋ยววิ่งเขียวนี่ เนี่ยท่านอยู่นิ่งเลยเนี่ย
อุ้ยงู
ยาวๆ
โอ้ย
ไว้โชคลาภซูมเลยพอดีโทรศัพท์ที่ชัดกับ
ไม่ใช่เล็กนะ ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย
ที่บอก มาให้โชคลาภโชคหลานเด้อรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อปู่เด้อ ส่งบริวารมาเด้อเอาสัก
ไม่ค่อยชัดนะ
หกสิบล้าน สามสิบล้านเลย
เฮ้ยทำไมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยงู
นะ ปู่นะ นี่ไง นี่เห็นไหม เมื่อกี้ท่านมานี่แล้วพอเราแง่ไปท่านก็วอกกลับแล้วเนี่ยมันก็มารับเรา
อืม
นะ
งูอะไรไม่เห็นเคยรู้จักอะไรเลย
เนี่ยเนี่ยสีเขียวๆเห็นไหมยาวเนี่ยทอดตัวยาว
เห็นอยู่ครับ ใครเห็นบ้างทุกคน
สีเทา สีเทา
นิ่งเลยเห็นไหมเราบอกเรานิ่ง
ใครเห็นบ้างนั่นน่ะ
นะ
นี่
ให้โชคให้ลาภพวกเรานะลูกศิษย์ลูกหานะ
นี่งูอะไรเนาะ
ไม่ไปไหนด้วยอ่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหม
บริวารปู่เด้อที่มา
ไม่ยอมไปไหนด้วยอ่ะ
ครับนะ
อืม
อยู่กับที่เลย
อืม
อ่า ลูกหลานก็จะดูแลนะบริวารปู่เด้อ
เล่น
ค่อยๆเลย
ไม่มีการทำร้ายไม่มีการ
อืม
อะไรเด็ดขาดของบริวารปู่เด้อจะดูแลปกปัก
อืมครับงู
เห็นบ่ชัดบ่ชัด
รักษาช่วยกันเด้อปู่เด้อ
เออผมไม่ค่อยชัด
ลูกหลานปู่ก็บริวารปู่ก็
สงสัยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่กันแล้วครับ
ปกปักรักษาลูกหลานเด้อ
งานนี้
อืม
เด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงเด้อ
ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วล่ะ ของเรานี่ไม่ชัดเลย
เด้อฝากด้วยเด้อนั่นน่ะ
อืม
ซูมเข้าไป
ไม่ใช่ซูมปุ๊บถกเลย
เออ
ระวังนะ
เออ นะปู่เด้อ
งูอะไรเป็นลายแบบนี้อ่ะใคร
ค่อย
เออไม่
ค่อยๆ
เห็นไหมเนี่ย
เคยเห็นนี่นะพวกนี้
เลื้อย
แล้วช่ามากเลย
เดี๋ยวส่งให้พี่หน่อยเด้อ
เออช้ามากเลย
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งส่งให้พี่นะ
ได้ครับ
จะให้โชคให้โชคถ้าเมื่อกี้พี่เดินไปฉี่อยู่ตรงนู้นเอาแงะมา
อืม
อืม
แกก็หันหัวกลับเนี่ยเห็นไหม สาธุสาธุเป็นบุญบารมี
ดูทางที่เราจะเดินเข้าไปหาปู่นะนี่
เออ
บริเวณทางที่จะเดินไปหาปู่เลยครับ
เออ เออ สาธุสาธุ
เอาล่ะ
หนึ่งสอง สวยนะเนี่ยสีเขียวด้วยนะตัวสีเขียวนะถ่ายแล้ว
สี สีเทาเปล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สีเหลือง
สีเหลืองสีเทา
สีเหลืองเนาะ สีเหลืองสีเทาเนาะ
สีเหลืองเทาทองอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอาทองอะเนาะสีทองเนาะ
เทาทองเลยน่ะเออ
สีทองเลยละถ่ายเดี๋ยวส่งไว้ให้พี่หน่อยเด้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งส่งใน inbox พี่หน่อย
ได้ครับเทาทองแล้ว
เพราะพี่จะเก็บไว้ พี่จะเป็นสิริมงคลเนี่ยนิ่งเลยเห็นไหมไม่หนีไปไหนด้วยโอ้โห
ได้ครับ
อืม
ไม่หนีด้วยเพราะว่าพี่สวดบอกแล้วไม่หนี สาธุสาธุ อ่าสาธุนะ
ยกหัวแล้วยกหัวแล้ว
พญาบริวารเด้อบริวารปู่เด้อ ที่มาใช้โชคลูกเด้องวดนี้เด้อ ลูกจะได้ดูแลบริวารปู่ทั้งหลายเด้อพุทธมึงได้
ยาวประมาณฟุตหนึ่งก็เนี่ยเนาะ ไม่ไทไม่บรรทัดหนึ่งเลยเนี่ย
เออนะท่าน
อย่าไปโดนท่าน
อย่าไปจับอย่าไปปล่อยเดี๋ยวเขาตกใจ
นั่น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 
ไปละ
นี่อันนี้หรือเปล่า
ฮะ
อันนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เออเห็นเดียวกันแต่ว่าจะ
เออ
อ้าว
เอาไปที่เอา
ว้าวไม่
ก็จะจับดู
ไปก็ได้มันได้สอง
ละ
เฉยๆ
คนน่ะ
อันนี้หรือเปล่า
ลองดูที่ดำแค่ไหนอันนี้ก็ใช่
ไปไหนแล้วล่ะอ๋อนู่นแล้ว
นู่นไง
อันนี้ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือน
เอออันนี้หรือเปล่า อยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ละอันนี้มันแตกอันนี้เป็น
ไม่ใช่ถ้าแต่ไม่ใช่
แตกไม่ใช่ละ
แต่หัวเราเหลี่ยมได้นะ ใช่นะ
อืม
ใช่หรือเปล่า
อืม
ไหนดิ
เออ
หินเดียวกันเลยหินแกลก
ไอเนี่ย หินที่เออหินจะแคก
เออ
นะโอเคแล้วป่ะ
หินเดียวกัน
ส่งให้พี่หน่อย
หนึ่งไม่น่าด่วนไล่เลยเข้าป่าเลย
เออถ้าถ้ายังถ้ามันยังไม่นั่นก็ยังไม่ไปอ่ะอยู่นานนะเนี่ย
อืมเนี่ย
ครับ
เนาะ
อืม
นิ่งเลยอ่ะ
ค่อยๆไป
ฟังเรานิ่งเลยป่ะ ก็จะโชคดีกันแล้วพวกเรา
มาแล้วคลิปเรายาวแล้ว
อืม
สามนาทีแล้ว
อืม เอาต่อ
พอแล้ว
ต่อต่อ
เอาปีหน้าไปลบแล้ว
โชคดีนะเนี่ย น้องเคยเห็นนะงูอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะงู
ดูซูมให้ชัดๆ เอาไปไหนละ ไปหน้าครับไปหน้า มีตัวเลขอยู่บนหัวไหมนั่น เห็นเลขบนหัวได้ครับ โอ้หัวบัง นะครับ อุ้ยกล้องใส่ไปใส่มาเว้ย